และเราเป็นใคร พระเจ้าก็มาเฉลยไงใช่ไหมเพราะไอ้เราเป็นใครเนี่ย ถ้าคำตอบทีแรกนะ คนมันจะคิดว่าฉันเนี่ยคือเราจริงไหม พระเจ้าจึงบอกเราไม่มี สัตว์ไม่มี ดังนั้นพระสูตรไม่ได้ขัดกันนะ การพูดตอบคนคนหนึ่งในตำแหน่งนี้ว่าสัตว์ไม่มีเพราะคนคนนี้กำลังสำคัญว่ารูปเป็นสัตว์แต่มันไม่ใช่ พระเจ้าจึงบอกสัตว์ไม่มีผู้ยึดติดไม่มีในรูปผู้ยึดติดไม่มีในเวทนาถูกต้องไหม แต่ไปเฉลยเพราะโยมก็กำลังแคะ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 พอแคะไปเรื่อยถึงวิญญาณปุ๊บเป็นยังไง โยมจะเริ่มเฮ้ยสุดแล้วนี่ว่า สุดแล้วนี่ไอ้สิ่งที่เรารู้มันหมดแล้วนี่ในโลกธาตุเนี่ย พระเจ้าก็จะมาเฉลยกับราธะว่าราธะ ฉันทะความพอใจอันใดความกำหนัดอันใด ความเพลินอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ ก็แสดงว่ามันมีอีกธรรมชาติอันหนึ่ง ที่กำลังเข้ามาหลงยึดไอ้ระบบ5ตัวนี้ถูกต้องไหมนั่นแหละ คือตัวเฉลย นะ ตัสมาสัตโตติวุจติ แปลว่าเพราะเหตุนั้นการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นจึงถูกเรียกว่าผู้ยึดติด ดังนั้นแน่ๆผู้ยึดติดไม่ใช่ขันธ์ห้าจริงไหม มันต้องมีอีกธรรมชาติหนึ่งที่คุณกำลังมาเกาะกับขันธ์ห้ามายึดติดกับขันธ์ห้านะ ฉันทะราคะนันทิตัณหา ทั้งหมด ถูกแปลว่าอุปทาน อันเดียวกันพอพระเจ้าไปผูกไว้ในพระสูตรอื่นฉันทะราคะแปลว่าอุปทาน ฉันทะราคะแปลว่าสังโยชน์ สังโยชน์กับอุปทานอันเดียวกันไหม อันเดียวกันเพราะแปลว่าอุปทานเหมือนกันแปลว่าฉันทราคะเหมือนกัน เพราะพระเจ้ามีพระสูตรฉันทราคะคือ อุปทานแปลว่าอุปทานอุปทานแปลว่าความยึดความยึดนั่นแหละคือฉันทราคะ ฉันทะพอใจราคะคือกำหนัด คือพอใจอย่างยิ่งพอใจมากขึ้นนะ สังโยชน์เครื่องร้อยลัดเครื่องผูกก็คือฉันทราคะ ดังนั้นสังโยชน์กับอุปทานก็เหมือนกัน แล้วพระเจ้าบอกว่าอุปทานความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน ดังนั้นอุปทานกับ ความเพลินอันเดียวกันไหม อันเดียวกันดังนั้นความเพลินก็คือฉันทราคะจริงไหมและความเพลินก็คือสังโยชน์จริงไหม แล้วพระเจ้าบอกว่าตัณหา นะเป็นเหตุเกิดอุปทาน มันก็เหมือนกับลำแสงกับรัศมี รัศมีมันมาจากลำแสงดังนั้นตัณหาเป็นเหตุเกิดอุปทานตัณหากับอุปทานอันเดียวกันนะเดียวกันอีกดังนั้นคำว่าฉันทะราคะนันทิตัณหาก็คืออุปทานพูดตรงไหนก็ได้อันเดียวกันหมดใช่ไหม และจะพูดว่ามันทั้งหมดคือสังโยชน์ก็ถูกต้องไหมสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัด ร้อยลัดไอ้ตัวเนี้ยธรรมชาติอันเนี้ยให้ยึดติดกับขันธ์ห้า ไม่ปล่อย ดังนั้นเราจึงปล่อยมันไม่ได้ไง ดังนั้นเราเป็นใครแน่ๆไม่ใช่ไอ้ก้อนนี้ ไอ้ก้อนนี้ถูกเรียกว่าสังกต ธรรม และสังกตธรรมคือใหญ่สุดแล้วของระบบการเกิด ใหญ่สุดของระบบการไม่เกิดก็คืออสังกตธรรม ดังนั้นถ้าไม่ใช่ก้อนนี้ก็เหลือก้อนนี้มันมีหนึ่งกับสองไม่ใช่หนึ่งก็ต้องสองหมดแล้วไง มันหมดการบัญญัติแล้วเมื่อเราคือสอง เราคือสภาพธรรมที่ไม่เกิด นั่นคือของเดิมของเราการถึงนิพพานจึงไม่ได้ได้ของใหม่มาแต่เป็นการได้ของเดิมกลับมา แล้วพระเจ้าก็บอกขันธ์ห้าเป็นของหนักนั่นก็คือ ความเบามีอยู่แล้วหน้าที่โยมวางของหนักลง ถูกต้องไหม ความเบามาเองจริงไหม ความเบาไม่ใช่ได้มาแต่มีซ่อนอยู่แล้วในความหนักจริงไหม ความเบาเนี่ยซ่อนอยู่แล้วในความหนักแต่เพราะโยมไม่ปล่อย ใช่ไหม โยมถือผ้าเนี่ยอุ้ยมันนุ่มอ่ะดีอะโยมก็ไม่ปล่อยเพราะมันมีแต่รสอร่อยจริงไหม แต่ถ้าโยมถือ ถ่านไฟ ถือไหมล่ะ มือไหม้อะสิใช่ไหมโยนมาปุ๊บปล่อยปั๊บเลย ใช่ไหมปล่อยเพราะอะไร ไม่ยึดเพราะอะไรเห็นโทษใช่ไหม ไอเนี่ยมันมีอยู่ห้าตัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันวางอยู่ คนเห็นแต่รสอร่อยจึงยึดติด คนเห็นโทษจึงปล่อยวาง ใช่ไหมพระเจ้าจึงให้เรามันเห็นโทษของขันธ์ห้า โทษของขันธ์ห้าคืออะไรเกิดกับดับ ใช่ไหมเห็นเกิดเห็นดับจะเห็นอนัตตา พอเห็นอนัตตาเป็นยังไงเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาปัญญาตรงนี้มาทันทีเลย กระดาษนี้เกิดเสื่อมดับหายไป ตัวตนชั่วคราวจริงไหม ขณะที่โยมเห็นมันหายไปโยมตายไปพร้อมมันนะ ไม่ได้ตายไปพร้อมกับมันพระเจ้าบอกเธอเห็นคนทำการวัดเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม เห็นตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้จนทั้งถูกไฟเผาเหลือขี้เถ้าหมดไปใช่ไหม เราเห็นมันหายไปจนหมดเกลี้ยงเราหายไปพร้อมกับมันไหมไม่ มันจะเกิดปัญญา ว่าเรากับมันคนละตัวกันจริงไหม เกิดปัญญาแยกตัวระหว่างสิ่งนั้นกับเราผู้สังเกตถูกต้องไหม จึงมีผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตอยู่สองส่วนจริงไหม นั่นแหละ จึงมี คำที่พระเจ้าใช้เรียกปัญญาตรงนี้ว่า เราจะรู้ว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราจริงไหม ดังนั้นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาไม่ใช่อนัตตาใช่ไหม แต่เพราะสิ่งนี้เป็นอนัตตาจึงเกิดปัญญาว่าเนตังมะมะ เนโสมัสมิ นะเมโสอัตตา นะเมโสอัตตาไม่ใช่อนัตตาคนละอันกันเพราะไอ้นี่มันเป็นอนัตตาเองจึงไม่ใช่ข้าข้าจึงไม่ใช่เองถูกต้องไหม ก็จะเกิดการแยกตัวกัน แต่ผู้เจ้าไม่ได้ให้เรามองแค่กิ่งไม้ ให้มองว่ารูป เป็นอนัตตา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา เพราะมันเกิดกับมันดับ เกิดกับดับคืออะไรอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับ ทุกข์คือขันธ์ห้าหรืออุปทานในขันธ์ห้า มรรคก็คือการเห็นว่ามันเกิดมันดับ ดังนั้นปัญญาเห็นเกิดดับจึงเรียกว่าเป็นนิพเพธิกปัญญาปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส ปัญญาเพื่อถอนอุปทานความยึดมั่นถูกต้องไหม ดังนั้นหน้าที่เราคือเห็นเกิดดับอย่างเดียว อย่าไปเห็นโทษแบบอื่นการเห็นโทษแบบอื่นถอนอุปทานไม่ได้พระเจ้าบอก และปัญญามุมนี้สัมมาสัมพุทธะเท่านั้นที่เห็น ไม่มีใครในโลกนี้เห็น เข้าใจไหม นี่เป็นอย่างนี้ นั้นหน้าที่เราอย่างเดียวทีนี้ไอ้เกิดดับจะเห็นยังไงอะ ในเมื่อเวลาจิตมันเคลื่อนไปไหนความเป็นเราก็เคลื่อนไปพร้อมกันเลยเรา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 หมดเลยอะนะ เพราะมันยึดเร็วไงหน้าที่โยมก็คือฝืนมันอยู่ที่เดียวและไม่ให้มันไปแต่พอมันไปปุ๊บอ่ะ เราไม่ได้สั่งมันแสดงว่ามันดับมันเกิดมันเอง ไม่ใช่เรา นั่นคือโยมต้องกำลังทำตัวนะถอนออกจากไอ้ห้าตัวนี้ทั้งหมดเลย เราก็ไม่ใช่จิตมโนวิญญาณไม่ใช่เราเห็นนะท่านจึงบอกวิญญาณเป็นอนัตตามีเป็นร้อยพระสูตรเห็นไหม นั้นจิตก็ เกิดดับ ละหุปริวัตตังจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเห็นนะ แต่ละคำแต่ละคำที่พระเจ้าใช้เนี่ย มันคือสังคตะทั้งนั้นดังนั้นจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสได้มาครองไม่มี นะ สภาพเดิมของเราทุกคนคือสัตว์ นะสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดในเมื่อหลุดพ้นจากการยึดติดอ้าวเรียกสัตว์ได้ไหม ไม่ได้ ก็ไม่ยึดแล้วอ่ะจะเรียกผมผู้ยึดทำไมอ่ะใช่ไหม ก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นถูกต้องไหมจึงมีคำว่าวิมุตติญาณทัศนะวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นญาณก็คือความรู้ความรู้ว่าหลุดแล้ว เดิมเราเคยยึดว่านี่เป็นจิตและจิตไปตั้ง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 ตรงนี้เป็นเราหมดเลย พอจิตหลุดพัว ก็คือวิมุตติหลุดมาพัว ไอเนี้ยไอความว่างตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่รู้เพราะไอพวกนี้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่ใช่ชีวิตมันเหมือนดินน่ะหยิบดินมารู้เรื่องมาไม่รู้เรื่องหยิบอากาศมาอากาศไม่รู้เรื่องจิตก็ไม่รู้เรื่องอะไรแค่สว่างมาดับไปสว่างมาดับไปนะคือสัตตานังตัวเนี้ยคือคนที่รู้ทุกเรื่องใช่ไหมแต่พอมันหลุดพ้นแล้ว มันก็ไม่ถูกเรียกว่าสัตว์แล้วไม่ได้ถูกเรียกผู้ยึดติด มันคือวิมุตติญาณทัศนะ นะ ผู้รู้ในการหลุดพ้นใช่ไหม เพราะหลุดไอ้นี่เลยรู้ว่าอ๋อหลุดแล้วชาติสิ้นแล้ว ใช่ไหม ชาติสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วการไปตั้งอาศัยเพื่องอกเนี่ยเมล็ดพืชงอกเนี่ยสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ใช่ไหม